สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก่อนอื่นเลยเราดูดาวย้ายนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างในเดือนนี้ก็จะมีดาวพุธนะคะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ 2 กันยายน เวลา 15:33 น.เป็นการโคจรแบบพักองศานะคะ แล้วก็ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ 2 กันยายน 13:27 น.แล้วโคจรอีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าสู่ราศีกันนะคะในวันที่ 27 กันยายน เวลา 3:26 น.ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะโคจรเข้าสู่ราศีกันวันที่ 17 กันยายน เวลา 22:47 น.นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมในการโคจรย้ายนะคะย้ายราศีนะคะของดวงดาวต่างๆนะคะในเดือนกันยายน 2565 นั่นเอง คนลัคนาราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูกัน คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ มีดาวราหูกุมลักอยู่แล้วนะคะก็จะมีความฟุ้งมีความวุ่นวายใจความไม่สบายใจอยู่แล้วนะคะทีนี้ดาวเจ้าเรือนตนุของเขาเนี่ยนะคะก็ไปอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ แล้วได้ตำแหน่งเป็นประกับราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัวตนของเขาเนี่ยนะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะมีความรู้สึก ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่เนี่ยนะคะพลังชีวิตอาจจะอ่อนแอหน่อยนะคะแล้วก็ทำอะไรก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ทำอะไรความสำเร็จความราบรื่นยังไม่ค่อยเกิดนะคะก็จะมีปัญหามีความติดขัดบ้างมีความ เหนื่อยท้อบ้างนะคะแล้วก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรในการคาดหวังสิ่งต่างๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณมีความอดทนมีความขยัน นะคะมีความไม่ย่อท้อคุณก็เกิดความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้เพราะดาวอังคารเนี่ยนะคะดาวตนุรักษ์เนี่ยเป็นดาวแห่งความขยันเป็นดาวแห่งความเข้มแข็งความอดทนนะคะถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นประแต่ก็เป็นมีตำแหน่งราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งเราต้องขยันและก็อดทนนะคะในการทำอะไรต่างๆแล้วก็จะฝ่าฟันได้และก็เกิดความสำเร็จ ได้อย่างดีด้วยนะคะทีนี้ ดาวอังคารที่กุมกับดาวมฤตยูในเรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะ ก็บ่งบอกถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีความฝักใฝ่มีความสนใจมีความมุ่งมั่นในการหารายได้ในการหาเงินค่อนข้างดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย รายจ่ายก็มีเยอะอยู่นะคะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนนี้ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตามีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราตามไปดูค่ะตามไปดูดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ไหน ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนที่ 5 เรือนปุตตะ ราศีสิงห์เนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าการเงินค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าในเรือนนี้เนี่ยนะคะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะเป็นดาวคู่สมพลกับ ดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ แล้วยังมีดาวพุธนะเข้ามาร่วมด้วยนะคะดาวพุธก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเช่นกันเนี่ยนะคะก็ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะเรื่องรายได้เรื่องรายรับก็น่าจะดีอยู่นะคะเพียงแค่มีรายจ่ายเยอะ ด้วยแค่นั้นเองนะคะ และก็ยังบ่งบอกถึงการลงทุนใหม่ๆได้นะคะเงิน ภพการเงินมาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ เจ้าชะตาที่ ลงทุนใหม่ๆหรือคาดหวังความสำเร็จอะไรเนี่ยนะคะก็เกิดความสำเร็จได้ นะคะแล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องการงานได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นงานอะไรใหม่ๆหรืองานที่คาดหวังความสำเร็จ ก็สามารถ ประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะคนลัคนาราศีเมษเนี่ยเราตามไปดูเลยเรื่องการงานต่อ ดาวเจ้าเรือนการงานเขาคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะตั้งแต่ปลายปี 63 มาเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มีความเข้มแข็งในเรื่องการงานดีแล้วนะคะการงานมีความมั่นคงแต่เพียงแค่ว่าจะมีความตึงเครียดหน่อยมีความกดดันหน่อยมีความอึดอัดหน่อยนะคะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเจ้าชะตามีความอดทนมีความตั้งใจจริงนะคะเจ้าชะตาก็จะฝ่าฟันปัญหาเหล่านี้ไปได้นะคะ ความตึงเครียดความ ไม่ค่อยสบายใจราบรื่นเท่าไหร่ในเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะมันมีนะคะในสำหรับงานของท่านเนี่ยนะคะแต่ท่านต้องมีความอดทนมีความไม่ย่อท้อฝ่าฟันไปได้ความจริงความตึงเครียดเนี่ยก็ลดลงไปบ้างนะคะเนื่องด้วยดาวพระศุกร์และดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะที่เล็งดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะได้ย้ายออกไปแล้วนะคะก็จะผ่อนคลายในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านนะคะว่าจะมีความ ขยันมีความอดทนมีความมั่นคงกับหน้าที่การงานแค่ไหนนะคะอย่าย่อท้อก่อน ถึงแม้ว่าดาวเจ้าเรือนเราเจ้าเรือนตนุเป็นประเนี่ยนะคะความรู้สึก หมดไฟ หมดกำลังใจอะไรอาจจะมีบ้างแต่ก็อย่าถอยนะคะอย่าถอยให้ทำงานเต็มที่ให้ตั้งใจแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องความรักกันดีกว่า ดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนปุตตะ แล้วก็อยู่คู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเกษตรนะคะ แล้วก็อยู่คู่กับดาวคู่ธาตุคือดาวพุธ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ หรือคนที่รอคอยความรัก รอคอยคนรักเนี่ยนะคะ ที่คิดว่าอยากจะมีความรักเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพบเจอนะคะ ความรักดีๆได้ พบเจอคนรักได้ และประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นกัน ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็เช่นกัน ก็จะเป็นจังหวะชีวิตที่ดี ที่มีความสุขนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้นนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับเจ้าชะตาในของคนลัคนาราศีเมษก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีค่อนข้างที่จะลงตัวนะคะ เพียงแค่เดือนนี้คุณให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน การบริหารเงินให้มากหน่อยแต่รายได้คุณได้เข้ามาตลอดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมโดยพิจารณาดาวจรของ เดือนกันยายน 2565 ของคนลัคนาราศีเมษนั่นเองนะคะ ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติในการใช้ชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พื้นดวงของท่านด้วยนะคะ อย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ เป็นการสร้างกุศลที่อยู่กับบ้านปลอดภัยนะคะ แล้วก็ได้กุศลแรงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ